รุ่นนี้ไง
อ๋อป่าหวาย
นี่ไงนี่ไงตอก
อ่าอ่าอ่าแล้ว นี่คือตะกรุดจักรพรรดินะฮะ
ตัววิเชียร
วิเชียรมาศ เออดูวิเชียรวิเชียรเออนี่นี่อ่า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 อันนี้ไปทางโน้นก่อนอาจารย์บอกว่าโน้นนะอันนี้ผมอยู่กับอาจารย์เสือนะครับครูเสือหมื่นยานอาถรรพ์นะครับ
ตะกรุด นี่ไงเห็นไหม คล้าย แกขออนุญาตมาตอกไงมันปีสี่ศูนย์
อ๋อนี่คือปีสี่ศูนย์
อืม
หลวงหลวงพี่ทบทำเนาะ
แต่ตะกรุดสร้างก่อนอยู่แล้ว
อ่าตะกรุดสร้างก่อนอยู่แล้วแต่มาต่อปีสี่ศูนย์
เพราะว่าเขาคือตอนนั้นน่ะเขาอนุญาตลึกลึกไปเจอห้าสิบดอก
เขาไปรื้อเจอกันในกุฏิหลวงปู่ดูห้าสิบดอกตอนสมัยหลวงปู่ดูเสียไปใหม่ใช่ไหมครับ
อ่าทีนี้ ใช่ก็กลัวคนเอาไปใช้ไม่รู้อันไหนของประตูไหนของใครไม่รู้เลยขออนุญาตมาตอกเอาคนปีสามศูนย์มาตอก
เอาโค้ดปีสามศูนย์มาตอกอ๋อแต่ตะกรุดเนี่ยเป็นตะกรุดสมัยหลวงปู่ดูมีชีวิตอยู่
ถูก
เสกไว้หลวงลังทบทำแต่ว่ามาเจอปีสี่ศูนย์
ถูก อืม
นะครับมาเจอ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 นะแล้วก็ตอกโค้ดไว้นะครับ อ๋อนี่อ่าอ่า
เดี๋ยวโค้ดปีสองโค้ดปีสามศูนย์
โค้ดปีสามศูนย์นะโค้ดปีสามศูนย์นะครับนี่เออนี่นะ
เห็นเรื่องเงินขายไปแสนหนึ่งมั้ง
เรื่องเงินนะ รุ่นนี้นะ
ไปถูกเป็นหนึ่งแสนบาท
ป๊าดนะครับเรื่องเงิน
ที่มาที่ไปเราชัดเจนแต่เราไม่บอกใคร
<laughs>
ว่าอยู่ที่ใครเยอะ
ใช่ เดี๋ยวคนที่เป็นเจ้าของก็รวยไปไอ้คนเผยแพร่ก็เผยไป
เขาไม่รวยหรอกเขาไม่เขาไม่อยากจะขายเขาเก็บไว้ลูกหลานเขาแต่พวกเซียนไปแค่นขอเขาแบ่งเขาเรื่อย
อ๋อไปขอซื้อเขา
ขอแบ่ง
อันนี้ก็เป็นของดีปีลึกทันหลวงปู่ดูนะครับ
อ่า
ประมาณปีอะไรฮะอาจารย์ขออีกเที่ยงอีกนึง ราวๆปีไหนฮะ
ปีสามหนึ่ง
ปีสามหนึ่งนะสามหนึ่ง
รุ่นเศรษฐีอ่ะ
รุ่นเศรษฐีนะปีสามหนึ่งนะ แต่ว่ามาเจอปีสี่ศูนย์ เอาโค้ดปีสี่ศูนย์มาตอกเนาะ
ปีสามศูนย์
ปีสามศูนย์
ต่อ
ตอก
เพื่อจะรู้ว่าอันนี้เป็นของเป็นของวัดสแกนะมาดูนะ
อืมเอ่อครับครับนะฮะเรื่องนี้ก็คุยกันไปนะฮะก็ฟังเอา
ได้รู้ไง
ก็ไปฟังกันเอาเองนะครับนะฮะอ่านี่ก็ของจริงนะ